สวัสดีครับ Pack Breaker กลับมาแล้วนะครับ อาทิตย์นี้ยังไงก็ไม่รู้ดวงดีจริงๆนะครับ ของเริ่มทยอยเข้ามาแล้วนะครับ นี่ นี่ครับมาจากเคนทักกี้นะครับ เดี๋ยวมาดูซิว่าปีอะไรนะครับเราจะมาแบ่งกันกับพรรคพวกยังไงกันได้นะครับ นี่ เดี๋ยวมาดูซิว่า ผมก็เตรียมเตรียมมาแล้วน่าจะเป็น เอ่อเขาเรียกอะไรนะ น่าจะเป็นวินเทจนะครับ ปี เก้าสิบ นะครับ น่าจะเป็นปี เก้าสิบ เก้าสิบเอ็ด นะครับ เพื่อมาลุ้นหาจอแดน นะครับ แล้วก็มีใบอื่นๆ ที่น่าสนใจสำหรับคนที่ชอบสะสมนะครับ น่าลุ้นทีเดียวด้วย โอ้เพราะว่าราคาเริ่มกำลังจะเริ่มขึ้นกันแล้วนะครับ เดี๋ยวนะ ดูซิว่าเราจะแบ่งกันยังไงได้นะครับ เดี๋ยวนะอ่ามา โอ้เดี๋ยวก็บาดมือตัวเองอีก โอเค โอเค นี่ไง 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 แพ็คมาโอเคทีเดียวเลยนะครับ นี่ โอ้ยวินเทจนะครับ ปี หนึ่งเก้าศูนย์ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง นะครับ โอ้โห nba Hoops แน่นอนนะครับไมเคิลจอร์แดน เราต้องหาแน่นอน แต่มีหลายตัวนะครับในนี้ เกือบเกือบขาดเลยนะครับซอง มันมีหลายตัวทีเดียว เดี๋ยวเดี๋ยวเป็นเดี๋ยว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 ก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวจะเอามาให้ดู นี่ เป็นต้น นี่ลุ้นหาใบอย่างนี้ เดนิส รอดแมนนะครับ All Star นะครับ All Star Card นี่ราคาก็ไม่เบา เดี๋ยวผมจะ เดี๋ยวผมจะขึ้นราคาให้ดู นี่ ตรงนี้ราคาอยู่ทางนี้ นะครับ นี่ แล้วก็จะมี Scottie Pippen ด้วยนะครับ ราคาก็ไม่เบานะ เดี๋ยวผมอัพราคาให้ดู นะครับ นี่ไมเคิลจอร์แดน แน่นอนนะครับ เอาส่งไปเกรดนี่ราคาใช้ได้ทีเดียว แล้วก็ All Star Card ของไมเคิลจอร์แดนนะครับ อีกหนึ่งใบนี่ครับต้องลุ้นหากันนะครับ ราคา บุ้ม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 นะครับ แล้วก็นี่หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะครับ ถ้ายิ่งกว่าคนรุ่นใหม่ๆนะครับใบนี้เอ๊ะทำไมเขาดังนะครับมาร์คแจ็กสันนะครับมาร์คแจ็กสันเนี่ยตอนนี้เป็นโค้ชอยู่ แต่ว่าสมัยก่อนเนี่ยนี่เคยเป็น rookie card ของเขา ทำไมนี่ราคาเริ่มแพงขึ้น เพราะว่าไอ้หนุ่มสองคนนี้อยู่ข้างหลังนะครับนี่ เขาเรียกว่าพี่น้องนามสกุลแมนเดสนะครับ สองคนนี้ ไปฆ่าพ่อแม่ได้ตังมาจากประกันมานั่งดูบาสเกตบอล ที่นิวยอร์กนะครับ เนี่ยที่ Garden Center นะครับนี่สองคนนี้นะครับนี่เหตุผลทำไมการ์ดใบนี้ดังนะครับเพราะชัดเจนนะครับพี่น้องคนนี้แล้วก็หลังจากนี้ก็โดนจับ นะครับนี่ระหว่างกลางพอดีนะครับ หาให้ได้ อันนี้ราคาเริ่มขึ้นแล้ว แล้วก็สุดท้ายนะครับอีกหนึ่งใบ นี่ครับผมส่งไปเกรดเรียบร้อย แซมวินเซนต์นะฮะอันนี้ อีกหลายคนก็รุ่นใหม่ๆว่าเอ๊ะทำไมคนนี้มันดังมันดังใช่ไหม <laughs> ไมเคิลจอร์แดนครับเบอร์สิบสอง นี่ นะครับใบนี้ แล้วก็ดันยิงไปสี่สิบเก้าแต้มมั้งเกมเนี้ยที่เล่นกับเอ่อออร์แลนโดแมจิกพอดี แต่ว่าเป็นใบเดียวที่ปรากฏกับเบอร์สิบสองนะครับ เพราะว่าไม่ไม่ใบอื่นๆนี้ไม่มีอีกแล้วนะครับนี่คืออันนี้ใบนี้คือพลาดนะทำมาพลาดจริงๆแล้ว นะครับ ไปหาข้อมูลได้นะครับ Google มีนะครับ ถ้ายังไม่ทราบว่าทำไมเป็นมันพลาดเพราะว่าผมไม่อยากอธิบายมันยาวนะครับก็ ไป search ดูได้ นะครับ นี่ นี่ตอนแรกผมก็เอ๊ะจะทำไงจะเปิดเองผมจะเก็บเปิดเองดีไหมหรือยังไง นี่ เหมือนเดิม ผมอยากจะแบ่ง มาแบ่งกันดีกว่านะครับอันไหนที่เหลือผมก็จะเก็บแกะเอง อันไหนที่ใครอยากได้ นี่ถ้าใครอยากได้โอ้โหเนี่ยโคตรเก่าเลย นะครับ นี่ มาลุ้นกันนะครับ ทั้งหมดมีอยู่สามสิบหกซองเหมือนเดิมนะครับอาทิตย์นี้ ผมจะเขียนไว้ข้างหลัง เหมือนเดิม ผมจะไม่สลับอะไรทั้งนั้นนะผมจะเขียนหนึ่ง สอง สาม สี่ผมจะไม่ทำตอนนี้เพราะมันเสียเวลานะครับผมจะ เขียนเบอร์หนึ่งถึงสามสิบหก ง่ายๆนะครับแล้วก็ใครสนใจ นะติดต่อมาได้เลยนะครับ เหมือนเดิมนะครับ inbox มา แล้วก็ ซองละ หนึ่งร้อยแปดสิบบาท นะครับรอบนี้เพราะว่าของนี่มันค่อนข้างจะมีราคาด้วยถ้าคุณได้ไปลุ้นได้โชคดีนี่ ราคานี่คุ้มแน่นอนนะครับ ถ้าคนบอก เอ้ยทำไมอย่างงู้นอย่างนี้เนี่ยผมรับรองว่าใหม่แกะกล่องกิ้งๆนะครับ ที่เหลือไม่มีใครเอาภายใน ห้า วัน หก วันถ้าเหลือ ผมก็จะเก็บไว้แกะเองอาทิตย์หน้ามาแกะให้ดูนะครับ นี่ อีกทีนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทต่อซองนะครับ อย่าลืมค่าส่งด้วยนะ มีค่าส่งด้วย inbox มานะครับ nba Hoops ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด นะครับ Vintage นะครับ เกือบ สามสิบ ปีแล้วนะ นะครับ นะ โอเค ผมจะเขียนเบอร์ไว้ หนึ่งถึงสามสิบหก ถ้าคุณสนใจติดต่อมาได้เลยนะครับ inbox มา หวังว่าคุณจะโชคดีนะครับ แล้วก็ได้รับจอแดนหรืออะไรไปอย่างนี้ สำหรับวันนี้ Pack Breaker ขอลาไปก่อน แล้วเดี๋ยวเรามาแกะอะไรคราวหน้าเรามาค่อยมาดูกันนะครับ สวัสดี